สามสองครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้าแสบเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยม นักมวยสากลสมัครเล่นหญิงทีมชาติไทยในรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตอนเวลา สามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าแสบนะคะจะขึ้นชกในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ค่ะ ในรอบก่อนรองชนะเลิศค่ะ จะพบกับอินกิตลอเรนนาวาเลนเซีย นักชกจากโคลอมเบียค่ะ ส่วนบรรยากาศทางบ้านเจ้าแสบจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ บริเวณบ้านของนางคำปองสุขเทศ บ้านเลขที่ สามสิบสองทับสี่ หมู่ สิบสอง บ้านมอตะแบก ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นน้าสาวของเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยม ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์รับชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่เจ้าแสบจะขึ้นชกในรอบ แปด คนสุดท้าย โดยมีสปอนเซอร์ต่างๆ มาตั้งเต็นท์ล่วงหน้า พร้อมนำเครื่องดื่มและสิ่งอำนวยความสะดวก มาบริการให้กับญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านของเจ้าแสบอีกด้วย ขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา เปี่ยมวิไลได้ไลน์วิดีโอคอลมาขอกำลังใจจากญาติพี่น้อง ซึ่งทางด้านนางคำปองได้อวยพรให้แสบชกอย่างเต็มที่ เอาเหรียญรางวัลกลับมาฝากที่บ้าน รวมถึงแฟนกีฬาชาวไทยให้ได้ นอกจากนี้นางคำปองได้เปิดเผยอีกว่า ส่วนตัวตนคิดว่าหลานจะสามารถเอาชนะคู่ชกในรอบนี้ได้ แสบเป็นเด็กดี ขยัน มีความมุ่งมั่นตั้งใจ รักครอบครัว หลานมาได้ถึงจุดนี้ตนเองก็ภูมิใจมากแล้ว เพราะที่ผ่านมาฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน แสบต้องรับภาระหลายอย่าง แต่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้จนถึงทุกวันนี้
บอกจะไปแต่งตัวเลยเป็น กะว่ามั่นใจว่าเขาต้องทำได้ เพราะว่าเขาคิดว่าชนะ มั่นใจ เหรียญทองนู่นแหละ <laughs> คิดถึงจนเหรียญทองอ่ะแซ่บสู้ๆเด้อนะเอาใจช่วย
ด้านนายพงษ์อมรสุขเทศ ลูกพี่ลูกน้องของเปี่ยมวิไลกล่าวว่า สำหรับการชกในคืนนี้ ตนเชื่อว่าพี่แสบจะเอาชนะได้ เพราะเขามีความอดทนมุ่งมั่นตั้งใจ อีกทั้งตนก็หวังที่จะเจริญรอยตามพี่สาว ด้วยการเป็นนักมวยทีมชาติ ซึ่งขณะนี้ตนก็มีแมตช์แข่ง คือการไปคัดตัวกีฬามหาวิทยาลัยโลกที่จังหวัดกระบี่
ก็ทำให้เต็มที่นะพี่ผมรอเชียร์อยู่ผมครับ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบมีเพื่อนบ้านทยอยมาบ้านเจ้าแสบกันบ้างแล้ว ซึ่งทางเจ้าของบ้านได้ทำอาหารไว้ต้อนรับผู้ที่จะมาร่วมเชียร์และให้กำลังใจเปี่ยมวิไลอีกด้วย ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและสนุกสนาน
แสบสู้ๆแล้ว มองไปที่กล้อง เออ หันไปทางกล้อง
พี่แสบสู้สู้เอารางวัลให้พวกเรา เย้ ใส่ได้แค่นี้ รู้รู้รู้